วันวันของน้อง support ออกนี่เลยออกของชิ้นนี้นี่ไอ้เพื่อนเกมเริ่มแล้วลุย มาเลยเพื่อน เราคอยช่วยนายอยู่ นี่ไง พอเข้าเล่นกันดีกว่าเข้าเล่น เฮ้ยทันไหม ทันอยู่
Back on my own.
คิดว่าเจ๋งเหรอวะคิดว่าเจ๋งมากเหรอฮะ คิดว่าเจ๋งมากเหรอวะคิดว่าเจ๋งมากเหรอวะ คิดว่าเจ๋งมากเหรอวะฮะ คิดว่าเจ๋งมากเหรอวะคิดว่าเจ๋งมากเหรอวะโอ้ยิงไหนให้เลยเหรอยิงไหนใส่ยิงไหนใส่ ฮะคิดว่าเจ๋งเหรอวะ คิดว่าเจ๋งมากใช่ไหม เอาดิเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอเจ๋งนักใช่ไหมเจ๋งนักใช่ไหม เจ๋งนักใช่ไหม ฮะ เจ๋งนักใช่ไหม เจ๋งนักใช่ไหมฮะเจ๋งนักใช่ไหม เจ๋งนักใช่ไหม นี่อย่า ขอร้องอย่าห้าวกับพี่นี่มัน support ของแท้นี่แหละเขาเรียกว่า support support โคตรเปรี้ยวเลย ของ AD เรานำ ของ AD เรานำ AD เราโหดกว่า เฮ้ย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  หยามเหรอหยามหยาม ยังไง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 ห้าวเหรอ คนมันห้าวใช่ไหม ไปไหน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 เพื่อนยิงทีนึง สวย อุ้ย โห มันดีครับโหนี่แหละคู่หู perfect เพื่อนเราแม่งห้าวมากเลย โอ้โห ดูจัดดูจัด จริง คุณจะมาสู้กับ AD ของผมเหรอ มันต่างกันเกินไปครับ มันต่างกันเกินไปผมนี่เลี้ยง AD ผมอย่างดี โดนไป0-3อ่ะมาดิจริงอ่ะจริงโดนไป0-3อ่ะ มาดิ คิดว่าห้าวเหรอคิดว่าห้าวเหรอวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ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  ขอโทษขอโทษ มาดิสวนดิสวนดิสวนดิ สวนดิ อุ้ยโทษโทษขอโทษขอโทษใจเย็นใจเย็น อ้าอุ้ย วะยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่เฮ้ยเอาวะ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนเฮ้ยโอ้โห ผมให้ MVP เลย จบตอนเนี้ย AD ผม AD ผมนี่เราต้องโชว์ความอภินิหารของ AD เรา นี่โชว์ไปอะ โคตรปั่นเลย สวยเกม2มาเกม2พอไปเพื่อนเข้าเลน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้ยมาสั้นอ้วมเลยอ่ะ เอาเพื่อนไปไหนอ่ะ ฮัลโหล <laughs> โอ้นี่หลบได้หลบได้อย่า โหเรา ฟาร์มสบายสบายครับ ให้ดีฟาร์มไปเรื่อยๆเราก็ตอดเงินไปเรื่อยๆครับ ชิวชิวเฮ้ย first blood ว่ะ first blood กลางๆป่า ห้าวเหรอ เอาดิเฮ้ยเอานี่เอาดิ เอาดิเอาดิ ฮะเป็นไงมันเป็นยังไงอาการ ปกหมอปกหมอ โอ้ยโถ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  เฮ้ยยังไงอะ อุ้ย อ้ายไปยังไงเนี่ย ไปแล้ว เอ้ย เอ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย ยังไง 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 มายังไงครับเนี่ย เฮ้ย AD เราไปแก๊งเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย AD เขาเดือดอ่ะ <laughs> โห AD เราเถื่อนมากเลยไปแก๊งเล่นกลางอ่ะ ยังใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเอาไงอะยังไงอะ ยังไงอะโอ้โหเกือบแม่ถ้าไม่แฟดอะตายแน่ไม่แฟดอะตายแน่นอน เดี๋ยวเราปัก control ward ไว้ก่อน ตรงนี้ เฮ้ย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 หลบเป็นไงล่ะจุกได้นี่อะจุกเป็นไงล่ะโอ้โห skill เทพขนาดนี้ แน่ skill จุกขั้นเทพบอกเลย เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ AD เรา AD เราไม่ได้ไม่ได้ AD เรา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  อย่าทำ AD ผมอย่าทำ AD ผม ไปเลนกลางเลยครับ เลนกลางบวกกันบ่อยมาก เฮ้ย แฟด สวยครับ double kill มังกรเพื่อนมังกรมังกร มังกรเลยเพื่อนมังกร บวกเลยปะล่ะ บวกเลยปะล่ะ เฮ้ย กำลังไป ไม่น่าทันหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปเกือบไป เฮ้ยห้าวเหรอห้าวมาจากไหนอะเราอะห้าวมาจากไหนเราอะ ห้าวมาจากไหนเราอะ ฮะความมั่นใจมาจากไหนเอาความมั่นใจมาจากไหนฮะ เฮ้ยอย่าทำเพื่อนผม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  อย่าทำเพื่อนผมไป สวยครับสวยครับ ไปวิ่งไปวิ่งไปเพื่อน สวยสวยสวยครับ ดัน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  ถอยกันเพื่อนเราต้องถอยกันได้แล้ว เพื่อน ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ย ผมไม่ <laughs> ไม่น่าเลยเพื่อน บอลลอนบอลลอนบอลลอนจบบอลลอนจบ โอเคสวยครับ ดันคนหนึ่งดันคนหนึ่ง ไปเราดันบนเราดันบนเราดันไวกว่าแน่นอน วิ่งไปเลยเพื่อนวิ่ง <laughs> เฮ้ยดูดิอะไรอ่ะโอ้โหไอ้นี่โคตรโหด <laughs> วิ่งโคตรไว ถอยเพื่อนถอยถอยเพื่อน เฮ้ย ถอยเพื่อนถอย ลุยเลยเพื่อน ถอยเดี๋ยวนะ สวยสวยสวยโอ้ยหนูเราโคตรถึก ไปเลยเพื่อน สวยครับโอ้โหจบจบจบบอกเลยจบ ขอบคุณที่รับชม อ้อและถ้าเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะถ้าเกิดกดแล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ